ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดสามน้อยอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะเฮ็ดหลายอันหลายแนวหลายบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังดอกค่ะ ไปตามที่เราทันและทำได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แอดก็พยายามเต็มที่แล้วค่ะ อยากให้ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นทันแน่นอนพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไป สู่แนวทางของเฮาเลยเนาะค่ะ นะคะ สำหรับคลิปของลาวพัฒนานี่เนาะค่ะ แอดจะมีหลักหน่วยล่าง ตัวเดียวมาฝากพี่น้อง แต่เป็นสูตรระยะสั้น สิเดินต่อบ่ กะบ่รู้คือกันเนาะค่ะ สิเดินต่อบ่ เดินเข้ามาแล้ว 3 วันติดที่ตัวเดียว วันนี้จะถ้าเข้าก็จะเป็นวันที่ 4 พี่น้องนะคะ จะเป็นมื้อที่ 4 เนาะค่ะ สิเข้าบ่แค่นั้นล่ะเนาะค่ะ ถ้าเข้าบ่เป็นหยังพี่น้อง แอดมี 20 ชุด แอดก็จะคัดออกมาให้ 20 ชุด ตัวเดียวนี้เนาะค่ะ มันบ่ค่อยเดินนะคะ บ่ค่อยเดิน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้บ่หลายเนาะค่ะ คลิปนี้บ่หลาย ขออนุญาตจัก 2 นาทีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แอดแกะเทียบไว้ มีเด่นตัวเดียวนี่กะ มีหลายสูตร แต่เดินแน่กะหลุดแน่ไปแน่เนาะค่ะหลุดไปนำ มันเป็นสูตรที่เฮ็ดยากก็คือลาวพัฒนา แอดเคยเว้ากับ FC กับ FC พี่น้องอยู่เสมอว่า สูตรใดๆก็ตามเนาะค่ะ เลขเด่นนี่ลาวพัฒนานี่เฮ็ดยาก ถ้า พี่น้องเบิ่งหลายๆช่องเบิ่งเด้อค่ะ บรรดาอาจารย์ต่างๆ หรือเซียนใหญ่ๆเพิ่นก็จะเว้าบอก บ่ลื่นกันเนาะค่ะ สำหรับสูตรลาวพัฒนาเป็นสูตรที่หลุดง่าย เนาะค่ะหลุดง่าย ถ้าสูตรใดเดินต่อกันฮอด3มื้อนี่ ถือว่าแจ่มแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับสูตร2โตวเด้อค่ะ สูตร3โตวนี่ มันบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องมันเดินได้นะคะ มันเดินได้ แต่สูตร2โตวสูตร1โตวนี่ เป็นสูตรที่ควบคุมยากมากเนาะค่ะยากมากนะคะ สำหรับสูตรเลขเด่นตัวเดียวนี่ ขอให้มันเดินก่อนเนาะแอดจะเอาสูตรออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แอดจะเอาสูตรออกมาให้เบิ่งมื้อนี้ขอให้เฮาผ่านมื้อนี้ มีแนวต่อรองกับเพิ่นมื้อนี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้าวันนี้เข้า แอดจะทำต่อให้ดูแล้วก็เอาสูตรวิธีทำออกมาให้พร้อมเนาะค่ะ ขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันเป็นสูตรหลักหน่วยบน บ่แม่นล่างตัวนี้ แอดว่าแม่นหน่วยล่างเนาะค่ะ ล่างหรือบนมันก็ไปหากันได้บ่ค่ะ หลายงวดที่ของเฮาที่หลักหน่วยล่างไปเป็นหลักหน่วยบนก็มีอยู่หลายงวดเหมือนกันเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าศูนย์มามันจะชอบมานำกันเด้พี่น้อง เห็นบ่40 50นี่ออกอยู่รั่วๆเลยเนาะค่ะ ออกอยู่รั่วๆเลยค่ะ ขออนุญาตบาดคำเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบน มันสิมาบ่ งวดแรกเฮ็ดได้2สูตรมีส่ำนี้ดิพี่น้องบ่ได้หลายกว่านี้เด้อค่ะ ได้เท่านี้ แอดก็เอาลงเลยนะคะ เพราะว่ามันหลุดง่ายไหมค่ะพี่น้องหลุดง่ายนะคะ เอาเขียนอยู่ผู้เดียวเอาไว้ใส่อีกละปากกาเนาะค่ะ หลุดง่ายมากพี่น้อง งวดถัดมาได้1ที่หลักหน่วยบนตัวเดียวเนาะค่ะ โอ้ยใจมันหลายหายพี่น้องย่างเต็มหนทางอยู่จักสิว่าจังใดเนาะค่ะ อันตรายมากเลย ได้4เข้าที่84เข้าที่หลักหน่วยบน แต่ของแอดมือนี่เลข0มันเด่นลางหลายมาก แอดฟันว่า0เนี่ยน่าจะมาลางมากกว่านะคะ ถ้า0มามือนี่แอดฟันว่าเป็นลางเนาะค่ะสิแมนบ่พี่น้องว่าจังเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผลตัวนี้เข้าแอดเอาสูตรคำนวณออกมาให้พร้อมวิธีทำเนาะค่ะ ขอให้เดินดอกมือที่4นี่นะคะ ต่อไปนี่สูตรเฮามันเฮาบ่ต้องไปเอาสเต็ปหามือ6มือดอกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันหลุดง่ายเนาะค่ะหลุดง่ายเอามาหลุดอยู่ข้างนอกนำพี่น้องจ๊ะๆเลยเนาะค่ะ แอดรอให้สูตรมันนิ่งแอดจังจะเอาออก มันนิ่งจนหลุดเพราะว่ามันบ่เดินโดนพี่น้องนะคะ มันเดินบ่โดนนะคะเอาไปเบิ่งสูตรเต็มของเฮาเลยเนาะค่ะ สูตรเต็มของเซียนสารคาม วางที่3กับ7เนาะค่ะ3กับ7นะคะ39 34 79 74 3ตัวหางเดียวคือ537นะคะ537 ไปที่ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า จับ0กับ1วางติดที่357 03 05 07 13 15 17 3ตัวหางเดียวคือ013เนาะค่ะ มันตัวนี้เนาะค่ะ013แม่นบ่ เดี๋ยวได้แอดเบิ่งก่อน อ๋อค่ะแม่นแม่น นะคะ ของแอดมื้อนี้ว่างเลขติดบนล่างไว้ที่901เนาะค่ะ วิ่งรูด9กับ4จับคู่90 91 40 41 3ตัวหางเดียวคือ094เนาะค่ะพี่น้องเอาเดี๋ยวแอดจะให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะเดี๋ยวแอดจะยกกล้องเนาะค่ะ ยกกล้องให้พี่น้องแคป ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับลาวพัฒนาชุดเต็ม3เซียนเนาะค่ะ ค่ะจับวิ่นกันก็ได้เด้อพี่น้องแต่แอดจับลัดไว้หมดแล้วล่ะ เพราะว่าจะเป็น03 13 17 07เนาะค่ะ เด่น3เซียนนะคะมี FC บอกว่าให้จับเด่น3เซียนคือรัฐบาลไทย นะคะสูตรมันประกบกันพอดีลงโตเป๊ะเลยพี่น้องนะคะ ขอให้สูตรเดินนะคะให้เขาทั้ง3เคยเขาทั้ง3เซียนมาแล้วนะคะเคยเขามาครบ3เซียนมาแล้วเด้อพี่น้องเขาน้ำกันเลยนะคะทั้ง3ใบ ลาวพัฒนาชุดเต็มนี่แหละค่ะ เข้ามา ครบทั้ง3ใบเลย บางในพี่น้องศูนย์ชนกันซะขนาดนี้เนาะค่ะ ที่หน่วยบนลาวพัฒนาเอาสำหรับคลิปนี้กะ เดินมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ